ตั๊กแตน ชลดา เดือดแทนอดีตเมียไพบูลย์ฟาดแรงอย่าใช้คำว่าลูกผู้ชายทำลายเกียรติผู้หญิง เป็นประเด็นร้อนระอุไปทั่วโซเชียลเลยทีเดียว แต่แล้วล่าสุดเอ๋มิราอดีตเมียไพบูลย์ร้องไห้โฮกลางรายการแฉวีรกรรมฉาว สามีนอกใจคบเด็ก 14 แต่โยนตราบาปก่อนหย่าว่าเมียมีชู้ โดยงานนี้เธอนั้นก็ได้มาออกรายการโหนกระแสและพูดถึงเรื่องราวดังกล่าวว่า อดีตสามีนอกใจมาคบกับกระต่ายจริง เธอต้องทนทุกข์มา 3 ปี โดยหลังจากเกิดเรื่องฉาวเธอนั้นก็ได้ปรึกษาครอบครัวของกระต่ายว่าสามีและกระต่ายมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกัน แต่ครอบครัวสาวกระต่ายกลับเพิกเฉย และตอบกลับว่าเป็นเรื่องปกติ เธอจึงรู้ว่าไม่มีใครปกป้องเธอได้ ตนและอดีตสามีคบกันมา 3 ปีก่อนจะเจอคู่กรณี ตอนมาแรกๆเป็นเด็กนักเรียนอยู่ในโรงเรียนที่ฝ่ายชายสอนอยู่ อยากปั้นนักร้องลองดูไหม ซึ่งก็เจียดเงินในครอบครัวมาทำ เราเห็นว่าน้องใสๆเราก็มาเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้น้อง มันจะมีช่วงที่ฝ่ายชายรับเด็กนักร้องหญิงคนอื่นเข้ามา น้องก็มาพูดถึงนักร้องคนใหม่ว่าไม่ดี เราก็ไม่เอา เพราะเราไม่ได้คิดอะไร กระต่ายตอนนั้นอายุ 14 และนักร้องอีกคนด้วยที่เป็นเพศชาย ช่วงแรกผู้จัดการมาบอกกับภรรยาว่า รักเด็กกระต่ายเหมือนลูก เวลาไปห้างก็จะชอบให้เงินเด็กกระต่าย แต่ผู้ชายไม่ให้ เริ่มมีกลิ่น ไม่นานนักผู้จัดการจับได้ว่า เด็กที่ปั้นมาได้กันเองมาร้องไห้ฟูมฟายกับภรรยา ร้องหนักมากให้เหตุผลว่ากลัวเด็กไม่ดัง จากนั้นเลยไม่คุยกับเด็กปั้นผู้ชาย กลิ่นเริ่มชัดขึ้นเพราะหึงหวง มีอยู่วันหนึ่งอยากพาเด็กขึ้นเครื่องบินทั้งที่ภรรยาป่วยเข้าโรงพยาบาล พอไปขึ้นเครื่องบินก็หายเงียบกับดึกเมียต้องโทรตาม จากนั้นกลับมาบ้านร้องไห้กับภรรยา และบอกว่าขอคบเด็กปั้นผู้หญิงคนนี้ได้ไหม ภรรยาเลยถามว่าได้กันแล้วหรอ ผู้จัดการก็ตอบว่าได้กันแล้ว ก็คือได้กันแล้วตอนอายุ 14 นั่นแหละ ฝั่งภรรยาเลยไปบอกแม่น้องผู้หญิง แม่น้องผู้หญิงก็ตอบกลับว่ามันเป็นเรื่องปกตินะ จากนั้นฝั่งภรรยาหลวงก็โดนถล่มเพราะจะฉีกสัญญาค่ายทางครอบครัวผู้จัดการแฟนคลับถล่มด่า ภรรยาเลยตัดสินใจอ่ะหย่าก็ได้แต่ขอ 300,000 แต่เขาไม่ให้ จากนั้นก็ไม่ได้หย่าเพราะอยากเริ่มต้นใหม่ แต่สุดท้ายก็โดนกต.ยุให้หย่าเลยได้หย่ากันจริงๆ แต่ก็โดนข่าวเสียหายๆว่าที่หย่ากันเพราะภรรยาหลวงนี้ไปมีใหม่ พอเลิกกันได้สักพัก ฝ่ายผู้จัดการชอบโทรมาระบายว่าเด็กปั้นผู้หญิงชอบนอกใจไปมีอะไรกับในวง ต่อมาเรื่องนี้เดือดไปถึงนักร้องลูกทุ่งสาวอย่างตั๊กแตน ชลดาอยู่เฉยไม่ได้ ออกมาฟาดครูไพบูลย์ แสงเดือนว่า อย่าใช้คำว่าลูกผู้ชายหากคุณยังเป็นคนทำลายเกียรติผู้หญิง งานนี้ทำเอาได้ใจแฟนคลับไปเต็มๆก็ฟาดไปเลยสิแม่ ผู้ชายทำอะไรก็ถูกไปหมด ไม่เห็นใจว่าผู้หญิงจะเสียใจมากแค่ไหน มากๆไม่รู้จักพอขาดสติ #กาเมสุมิจฉา